ทีนี้มาแลกอีกหนึ่งมาตรการกันบ้างค่ะต้องบอกเป็นข่าวดีของชาวธกสแล้วก็พี่น้องเกษตรกรนะคะโดยตอนนี้เนี่ยทางเกษตรกรจังหวัดสงขลาเขาบอกเขาก็ชื่นใจนะคะหลังจากที่ธกสมีการปรับลดดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา หก เดือนหวังว่าจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายแล้วก็สามารถใช้เป็นต้นทุนทางการเกษตรได้คล่องตัวมากขึ้นค่ะธกสประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ เอ็ม อาร์ อาร์ ลงร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า เป็นระยะเวลา หก เดือนค่ะให้กับลูกค้าเกษตรกรกลุ่มเปราะบางแล้วก็ เอส เอ็ม อี ที่ประสบปัญหาในการผลิตจนทำให้ความสามารถในการชำระหนี้ลดลงรวมถึงลูกหนี้ เอ็น พี แอล ที่อยู่ระหว่างปรับโครงสร้างหนี้เพื่อจะลดค่าใช้จ่ายแล้วก็สนับสนุนการฟื้นตัวของลูกค้าระหว่างที่เศรษฐกิจยังฟื้นตัวไม่เต็มที่แล้วก็ไม่ทั่วถึงซึ่งก็จะมีผลค่ะตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งก็เป็นการขานรับนโยบายจากนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีที่มีความมุ่งมั่นในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนภายใต้ต้นทุนเงินที่เหมาะสมของธกสในฐานะสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐค่ะ
จากการที่ธกสเขามีนโยบายดังกล่าวออกมานะคะ ก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะเขามีความพึ่งพอใจเป็นอย่างมากค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรที่เป็นลูกค้าของธนาคารอยู่แล้ว ด้านนางเฉวียงซี่ม่วงค่ะ เป็นเกษตรกรชุมชนบ้านบ้านในรายตำตำบลคอหงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นครอบครัวที่ทำการเกษตรค่ะ ปลูกผักสวนครัว เพื่อจะนำไปจำหน่ายในตลาดภายในชุมชน รวมถึงมีสวนผลไม้สวนทุเรียนและก็เลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ โดยที่ผ่านมาก็ได้มีการกู้เบี้ยธกสเนี่ยเป็นต้นทุนในการเจาะน้ำบาดาล เพื่อให้มีน้ำใช้ในการหล่อเลี้ยงพืชผลในการเกษตรภายในสวนของตัวเอง ซึ่งธกสก็ถือว่าเป็นที่พึ่งสำคัญอย่างมากนะคะสำหรับเกษตรกรชาวสวนที่มีรายได้ไม่มาก สามารถช่วยแบ่งเบาภาระทำให้มีต้นทุนในการต่อยอดการเกษตรได้เป็นอย่างดี โดยดอกเบี้ยที่เป็นมิตรกับเกษตรกรรากหญ้าอยู่แล้วค่ะ
แล้วก็จากการที่ธกสมีนโยบายปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลงร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ในระยะเวลา หก เดือนเนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยให้พี่น้องเกษตรกรได้ดีมากนะคะเพราะว่าด้วยสภาพอากาศแล้วก็ฤดูกาลในขณะนี้ค่ะผลผลิตทางการเกษตรก็ออกมาน้อยส่งผลต่อรายได้ของพี่น้องเกษตรกรนะคะซึ่งนโยบายนี้ก็จะช่วยต่อลมหายใจค่ะให้กับชาวสวนได้ต่อไปลาวแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้นะนะอยากจะช่วยให้ต่อระยะเวลานโยบายออกไปเป็นหนึ่งปีก็จะดีขึ้นไปเลยนะคะแล้วก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณรัฐบาลแล้วก็ธกสค่ะที่ไม่เคยทอดทิ้งพี่น้องเกษตรกรค่ะลองฟังเสียงของพี่น้องเกษตรกรเลยค่ะ
อืม อืม อืม
เพราะอาชีพเราก็มีปลูกผักขาย กรีดยางมั่งแบบนั้นได้รายได้เล็กๆน้อยมันไม่พอลูกก็เลยต้องพึ่งธกส ดีดีมากๆจะด้วยจะช่วยเกษตรกรที่เขาและก็รวมถึงป้าด้วยป้าก็ ก็คิดอยู่ปกติอันเขาก็คิดดอกถูกอยู่แล้วนะ แต่ก็ถูกลงไปอีกอันป้าว่าดีดีมากๆขอบคุณ สำหรับรัฐบาลที่ช่วยสนับสนุนเกษตรกรไม่ไม่ลืมยังคิดถึงเกษตรกรระดับรากหญ้าอยู่อะค่ะ
นี่นะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรแต่ว่าพอฟังฟังไปแล้วเนี่ยถ้าบอกพี่น้องเกษตรกรดอกเบี้ย
อืม
เอ็ม อาร์ อาร์ คืออะไร
อืม
หลายคนก็อาจจะตั้งข้อสงสัยกันนะคะ
ค่ะ
ดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ เนี่ยก็คือดอกเบี้ยที่หลายคนต้องทำความเข้าใจโดยเฉพาะคนที่กำลังจะวางแผนซื้อบ้านน้องด้าเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยมันก็จะแบบลอยตัวนะคะซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาขึ้นอยู่กับตลาดแล้วก็การบริหารของธนาคารทำให้สามารถคาดเดาหรือว่าวางแผนได้ยากค่ะแล้วก็อัตราดอกเบี้ย
อืม อืม อืม
เอ็ม อาร์ อาร์ ก็เป็นที่นิยมในสินเชื่อที่มีระยะเวลาการผ่อนชำระที่แน่นอนนะคะแล้วก็ยังเป็นอัตราดอกเบี้ยสำหรับลูกค้าธนาคารชั้นดีที่ไม่เคยมีประวัติผิดชำระหนี้อีกด้วยน้องด้า
ค่ะตัวอย่างสินเชื่อที่มีการคิดดอกเบี้ยแบบ
อืม
เอ็ม อาร์ อาร์ ก็คือพอลูกหนี้ทำการยื่นคำขอสินเชื่อที่อยู่อาศัยกับธนาคารแห่งหนึ่งเป็นวงเงินกู้จำนวนหนึ่งล้านบาทโดยอัตราดอกเบี้ยบานแบบคงที่
อืม ค่ะ
เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สามจุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปีที่หนึ่งถึงสามค่ะหลังจากนั้นอัตราดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่เรท เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ หมายความว่าดอกเบี้ยบานที่ต้องจ่ายจะเปลี่ยนแปลงไปตามอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ของแต่ละธนาคารนั่นเองค่ะ
ถ้าเกิดจินตนาการง่ายๆ
อืมอันนี้
ถ้าเกิดใครที่แบบซื้อบ้านนั่นนะแล้วก็ไปเซ็นสัญญาได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเห็นอัตราเลทของ
อืม อืมอืม
เอ็ม อาร์ ตรงนี้คือ
อืม
ถ้าเข้าใจง่ายๆบางคนเนี่ยซื้อบ้านกู้สามสิบปีธนาคารก็จะบอกทันทีเลยว่า
ค่ะ
หนึ่งถึงสาม ปีแรกอัตราดอกเบี้ยคงที่
อ่า
หลังจากนั้นก็อาจจะมีการปรับเหลือ สองจุดศูนย์ สามจุดห้า
อืม
ก็แล้วแต่การเปลี่ยนแปลงของทางธนาคาร
ค่ะ อืม
และหลายธนาคารเขาก็จะมีการแนะนำว่าเดี๋ยวครบสามปี
ค่ะ
รบกวนลูกค้ามาติดต่อธนาคารอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยหรือว่าปรับโครงสร้างหนี้นะคะ
อืม อืม
อ่าแล้วก็เนี่ยทีนี้ถ้าเกิดใครที่เป็นลูกค้าธกสก็ลองไปแลกโครงสร้างแล้วก็ไปลองแลสัญญาเงินกู้ของตัวเองแลนะคะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
มันยังอยู่ในอัตราไหนถ้าเกิดข่าวคล้ายข่าวคุณสมบัติก็สามารถไปพูดคุยไปเจรจากับธนาคารได้
อืม ค่ะอย่างนโยบายเนี่ยอัตราดอกเบี้ยนี่ที่ให้มาเนี่ยเป็นอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับแบบลูกค้าชั้นดีไม่เคยมีประวัตินี่อยู่ในระดับ่นี้นะคะคือคืออัตราดอกเบี้ยอย่างที่บอกค่ะ
อืม ดีมัน ใช ถือว่าถูกมากเลยนะคะหาได้ยากมากกับ
อืม
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ปกติก่อนหน้านี้เราจะเห็นแบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์อันนี้ลักหน้าเป็นศูนย์แล้วก็ตามด้วยจุดเนี่ยคือถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องเก่ษตรกรแล้วก็โดยเฉพาะลูกค้าของธนาคารธกสเลยนะคะ
สองเปอร์เซ็นต์เออ ใช